หลังจากที่ยอดชายเดินถือไม้เส้ากับคู่ถัง มาเกือบ หนึ่งพัน กิโลเมตร เขาก็ได้เจอกับรังมดแดง
ตัวเขาได้บักปอบมึงพันกิโลเมตร
One, two, three, come on! ทันใดนั้นเขาก็เริ่มลงมือกำการกระทำกับรังมดแดง ตัวตัวตัว อย่างไม่ปราณี มีอยู่พะนะเพิ่นส่งสัญญาณ <laughs> ในขณะที่ยอดชายกำลังแย่ไข่มดแดงไปเพลินๆเหตุการณ์ไม่คาดคิดคาดฝันก็เกิดขึ้น มดแดงกัดหำพี่น้อง <laughs> เร็วๆ
เท่เด้อครับบัดนี้สิเท่เบิ่งเบิ่งไอ้แหละไอ้แหละขาวจูน คุณคุณคุณ หาก็คือนี่สิ ยกไอ้ตูน ตัวตัว ตัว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  จากเฮา เกาะลงแล้วก็มาใส่ออกครับ เต็มคูเลยครับ ไม่ไม่ <laughs> แถว